อันนี้มาแนะนำตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเหยื่อสำเร็จรูปนะกำจัดหนูโบมาดิโอกาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ บ้านไหนมีหนูนะ ท่านเอาวางไว้บริเวณที่หนูเดินผ่าน บริเวณที่หนูเดินผ่านนะครับ แล้วก็หนูจะมากินเหยื่อตัวนี้นะฮะ ทำให้หนูเนี่ยอวัยวะเนี่ยเลือดออกด้วยนะครับ และทำให้หนูค่อยๆผอม แล้วก็แห้งตายไปด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นกับปริมาณเหยื่อที่หนูได้รับไปด้วยนะฮะ เหยื่อสำเร็จรูปตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับทะเบียนอะไรมีหมดนะทะเบียนอะไรมีหมดนะครับตัวนี้นะฮะ ทะเบียนมีหมดนะครับ ทักมานะครับ ทักมานะครับ จิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ เราจะจัดส่งให้ท่านทั่วประเทศนะ ทักมาได้เลยนะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้นะครับ นี่คือเหยื่อกำจัดหนูนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าโบมาดิโอกาตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แพ็คขนาด 1 กิโลนะฮะ แพ็คขนาด 1 กิโลนะครับ ตัวนี้นะฮะ เรามีราคาขายส่งด้วยนะครับ ราคาขายส่ง ยกลังเนี่ย ยกลังก็กิโลแค่100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ยกลังก็100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราขายส่งขายถูกขายเร็วขายไว เราขายส่งไปทั่วประเทศนะ ตัวนี้โบมาดิโอกาสนะฮะ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้จะทำให้หนูแห้งตาย โดยหลักการทำงานของมันก็คือว่าจะทำให้อวัยวะภายในของหนูเนี่ย เลือดออกนะฮะ เลือดออกแล้วหนูก็จะค่อยๆแห้งตายไปนะครับ แล้วก็ขึ้นกับปริมาณโบมาดิโอกาสที่หนูได้รับไปด้วยนะ สนใจทักมาได้นะครับ เราขายส่งไปทั่วประเทศนะตัวนี้นะฮะ ส่งไปทั่วประเทศนะครับ ยกลังเนี่ยกิโลก็100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ท่านเอาไปสามารถเอาไปจำหน่ายต่อได้เลยนะฮะ ทักมานะครับ ทักมานะครับ สวัสดีครับ